สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับช่างนุนะครับจากร้าน M&N Camera นะฮะ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนจอ Android นะครับนี่เนาะ จอ Android ของ Navara นะครับผมเนาะ จอ Android ของ Navara ครับเป็นจอขนาด 10 นิ้วนะครับ 10.1 นิ้วนะฮะจะใหญ่กว่า รถรุ่นปกตินะครับจะพวกBT 50 Pro หรือว่าจะเป็นFord Ranger นะครับตัว Navara นะครับจะใหญ่กว่านะครับผมใหญ่กว่า 1 นิ้วนะครับผม มาเริ่มขั้นตอนการ แกะเจ้าตัวเครื่องเล่นออกก่อนนะครับผมโดยใช้ที่งัดนะครับใครมีที่งัดแบบนี้ ก็ดีนะครับผมหรือจะใช้เป็นแบบบัตรเครดิตนะครับแข็งๆหน่อยนะฮะ งัด ไอตัวนี้ออกก่อนนะครับผมโดยเอา ที่งัดเราเนี่ยงัดจากด้านบนนะครับตรงนี้นะฮะตรงช่องแอร์นะครับงัดออกมาก่อน โอเค จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับผม สองข้างเลยนะครับ แบบนี้นะครับผมสองข้างนะครับ แล้วก็ใช้ ไขควงหัวแฉกนะครับจะมี สกรูทั้งหมด10ตัวนะครับจะมี1 2 3 4 5คือยึดตัวไอ้หน้ากากตรงนี้6ตัวนะครับ ยึดตัวเครื่องเล่นอีก2ตัวนะครับไม่ใช่2 4 4ตัวนะฮะ สองฝั่งเนาะแต่เนี้ยผมประกอบให้ดูเฉยๆนะครับ แล้วก็ไขออกครับผม ไขออกหมดปุ๊บนะครับ สมมติว่าเราไขออกหมดแล้วนะครับน็อตทั้ง6ตัวนะครับผม ดึงเลยครับดึง เอามือสอดเข้าไปนะครับแล้วก็ดึงออกมาครับ ถ้าใครไม่เคยถอดอาจจะดึงยากนิดหน่อยนะครับผม ดึงออกมาแล้วนะครับผม ถอดทุกสายที่ต่อกับตัวเครื่องเล่นนะครับผม ถอดออกให้หมดเลยนะครับรวมถึงสายที่ต่อกับชุดแผงแอร์นะครับ โอเค อ๋อ ผมลืมบอกนะครับถ้า ลูกค้าท่านใดจะสั่งไปติดเอง นะครับหรือว่าสั่งจากที่อื่นไปติดเอง ต้องสั่งให้ตรงรุ่นนะครับผมเพราะว่า ถ้าเป็นแอร์แบบควบคุมด้วยไฟฟ้าแบบนี้ ขนาด ของไอ้จอ มันจะแตกต่างกับที่ใช้เป็นแบบลูกบิดนะครับ ตัวลูกบิดอะ ตัวควบคุมแอร์ตรงนี้มันจะกว้างกว่านะครับ ตรงนี้จะแคบกว่าไอ้ของลูกบิดนะครับตัวควบคุมด้วยไฟฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องสั่งให้ถูกนะครับผมถ้าสั่งไม่ถูกก็ ใส่กันไม่ได้นะครับอันนี้ขอเน้นย้ำเนาะ โอเคนะครับ พอเราถอด ปลั๊กทุกอย่างออกหมดแล้วนะครับ สังเกตว่ามันจะมี ตรงนี้นะครับ จะเป็นกิ๊บเหล็กนะครับจะเป็นกิ๊บเหล็กแบบนี้นะครับขาวๆแบบนี้นะครับให้เราถอด ทั้งสองข้างนะครับ ทั้งสองข้างนี้นะฮะ มาใส่ในจอใหม่นะครับผม มาใส่ในจอใหม่นะครับ โอเค ผ่านไปแล้วก็ ตัวชุดแผงแอร์นะครับมันไม่มีสกรูไขนะฮะ มันใช้เป็นหมุด ไม่ใช่หมุดสิกิ๊บเหล็กเหมือนกันนะครับ ก็คือเราใช้คีมนะครับใช้คีม บีบลงไป ตรง กิ๊บเหล็กนะครับแล้วก็ดันออกนะครับผม โอเค ใช้คีมบีบลงไปนะครับ แล้วก็ดันออกนะครับแบบนี้นะครับ นะฮะ จะเป็นคีมปากจิ้งจกนะครับจะดีนะครับเพราะว่าไอ้ตรงกิ๊บเหล็กมันแคบนะครับ คีบปุ๊บแล้วก็ดันออกไปนะครับผม ทีนี้ชุดแผงแอร์นะครับ แล้วก็เครื่องเล่นเราจะแยกออกมาเป็น2ส่วนแบบนี้นะครับผม ไอ้ตัวนี้เราไม่ได้ใช้แล้วเอาออกไว้นะครับ ต่อไปมาดูที่ จอนะครับจอ Android ของเรานะครับผม สาย นะครับที่เขามีมาให้นะครับ ประกอบเข้าไปให้หมดเลยนะครับผม แผงแอร์นะครับ แผงแอร์ ก็ดันเข้าไปนะฮะ มันจะมี รูของมันอยู่นะครับผมเราดันเข้าไปเลย ดันเข้าไปให้กิ๊บมาล็อกนะครับ โอเค โอเคนะครับผมล็อกไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ไม่มีน็อตไขก็แน่นหนานะครับผมเนาะโอเค ต่อไปจะเป็นการ ประกอบ ตัวหน้าจอเข้านะครับ โดยที่ ปลั๊กที่เขาให้มาเนี่ยนะครับ กับไอ้ปลั๊กที่มันมีอยู่ในรถอ่ะ มันไม่สัมพันธ์กันนะครับมันไม่สัมพันธ์กันก็คือ บางตัวจะมีที่เสียบบางตัวจะไม่มีที่เสียบอันนั้นไม่ต้องตกใจนะครับผม ก็ มันไม่ได้ใช้ทุกปลั๊กนะครับเนาะ โอเค อ๋อจอ ผมลืมบอกไปนะครับจอ Android นะครับจะไม่รองรับ กล้อง360องศานะครับของรถ Navara ในบางรุ่นนะครับผม ในบางรุ่นนะครับที่มีกล้อง360องศา มันจะยังไม่รองรับนะครับมันต้องมีอุปกรณ์เพิ่มนะครับผมเนาะอันนี้ก็ลองไปศึกษากันดูนะครับ อันนี้ก็แนะนำ ในรถที่ยังไม่เป็นกล้อง360องศา นะครับผม ต่อไปคือเป็นการประกอบนะครับ เอาละครับผมเนาะ ลูกค้าบางคนอาจจะสงสัยว่า พี่กล้องตัวเดิมของรถอ่ะมันต่อเข้ากับจอได้ไหม เราจำเป็นต้องเปลี่ยนกล้องใหม่ไหม อันนี้ผมจะตอบนะครับคือ เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนกล้องนะครับผมกล้องเดิมที่มากับรถสามารถใช้ได้เลย โดยไม่ต้องมีอะไรมาแปลงนะครับไม่ต้องแปลงสัญญาณใดๆทั้งสิ้นนะครับผม โดยสาย reverse นะครับสาย reverse จะ อยู่ที่ ปลั๊กตัวนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีไขควงเช็คไฟ12 โวลต์เราสามารถ หา reverse จากตรงนี้ได้เลย นะครับผม แต่สำหรับใครที่ไม่ชอบความยุ่งยากนะครับอาจจะต่อ reverse มาจากไฟถอย ท้ายรถได้หรือ ไฟถอยที่ ตัวชุดควบคุมเกียร์ก็ได้นะครับอันนี้ก็ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละบุคคลนะครับผมอันนี้ผมจะต่อ ให้ดูนะครับ ปลั๊ก ในชุดหนึ่งนะครับก็จะมี ระบบเสียงนะครับเนาะ แล้วก็วิทยุนะครับวิทยุก็ใช้ของเดิมได้เลยนะครับผม ก็จะมีกล่องแคนบัสด้วยนะครับ จอที่มาจากร้านผมทุกตัว จะมีกล่องแคนบัสไปด้วยนะครับผมเนาะ รถที่เป็นควบคุมด้วยพวงมาลัยนะครับ ควบคุมเครื่องเสียงด้วยพวงมาลัยก็สามารถใช้ ได้เหมือนเดิมนะครับผมเนาะ โอเคครับผมนะฮะ เมื่อเราต่อปลั๊กนะครับต่อเสียบแจ็คเสียบอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการประกอบเข้าที่เดิมนะครับผม โดยการดันเข้าไปครับ ดันให้ล็อกนะครับ เช็คสายครับ เช็คสายก่อนนะฮะว่า เข้าที่หรือยังนะครับผมเนาะ ดันเข้าครับโอเคนะครับผมเข้าแล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ น็อตจำนวน10ตัวนะครับ ที่ขายยึดหน้ากากเนาะแล้วก็ชุดเครื่องเสียงนะครับ ไอ้น็อตตัวที่ยึดเครื่องเสียงแล้วก็ยิงเข้าที่เดิมเลยนะครับผม น็อตที่ขายยึดหน้ากากแล้วก็ยึดเข้าครับผม ยึดเข้าไปเลยนะครับ โอเคครับผมยึดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ปีกสองข้างนะครับผมใส่กลับไปที่เดิมนะครับ นี่นะครับผมกดลงไปเลยนะฮะ โอเคครับผม เรียบร้อยแล้วครับ การเปลี่ยนจอ รถนาวาร่านะครับผมไม่ได้ยากนะฮะ เรามาดูเทสนะครับผม รอ เครื่องบูตแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับผมเมื่อบูตเครื่องติดแล้วนะครับ ก็มาเทสกล้องนะครับผม ที่จะถอยนะครับปั๊บ โอเคนะครับผม ถ้าจอของลูกค้าท่านใดนะครับ เปลี่ยนเป็นเกียร์ถอยแล้ว ไม่มีเส้นนะครับเราสามารถไปตั้งค่าให้มันมีเส้นบอกได้นะครับผมโอเคนะครับ ระบบต่างๆก็เราคงจะไม่พูดถึงแล้วนะครับผมเนาะ สำหรับระบบการทำงานของมันนะครับ นี่คือ เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม control พวงมาลัยนะครับ สามารถควบคุมได้นะครับผม โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณนะครับลูกค้านะครับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาดูนะครับผม ถือว่าเป็นวิทยาทานนะครับ เผื่อใครอยาก ลองติดเองหรือถ้า ไม่ชำนาญนะครับ ติดต่อมาที่ ร้านของเราได้นะครับ M&N Camera นะครับ ปลวกแดงระยองนะครับ เบอร์โทร 09083 นะครับ 765 0053 นะครับช่างหมีนะครับผมที่ระยองนะครับหรือว่าจะเป็น ร้าน Newton Accessory นะครับจันทบุรีนะครับผมที่เขาคิชกูฏนะครับ เรามีสาขาใหม่แล้วนะครับผม เบอร์โทร 095 582 7212 นะครับช่างนุนะครับผมเนาะ ใกล้ที่ไหนครับหรือว่าอยาก สอบถามราคาโปรโมชั่นอะไรสามารถสอบถามกันเข้าไปได้นะครับ เพจก็ยังเป็นเพจ M&N Camera เหมือนเดิมนะครับผมเนาะ ใครที่อยาก รู้ข้อมูลเกี่ยวกับจอหรือ อุปกรณ์กล้องติดรถยนต์ ต่างๆนะครับสามารถ ทักเข้าไปสอบถามพูดคุยกันได้นะครับผมเนาะ โอเคครับสำหรับวันนี้ครับไปแล้วครับผม สวัสดีครับ